สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพบกับช่อง isbell Story เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรีวิวโต๊ะเครื่องเขียนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูโต๊ะเครื่องเขียนสำหรับเรียนออนไลน์กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยคนไปดูโต๊ะเครื่องเขียนของเบลนะคะ ว่าเบลจัดโต๊ะยังไงอาจจะเป็นแนวทางสำหรับคนที่เรียนออนไลน์นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราเรียนออนไลน์กันนะคะเบลเองก็เรียนออนไลน์เหมือนกันค่ะแต่เราจะไปดูโต๊ะเครื่องเขียนกันเนื่องจาก เพิ่งจัดห้องเสร็จจริงๆเลยแบบโล่งมาก ดูสิ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวโต๊ะเครื่องเขียนกันค่ะ นี่นะคะทุกคนนี่ก็คือโต๊ะเครื่องเขียนของเบลทั้งหมดเลยนะคะ คือตรงนี้จะเป็นโล่งเพราะว่าเพิ่งจัดห้องเสร็จก็ไม่ได้ใส่อะไรไปเลยนะคะ แล้วก็ข้างบนจะเป็นพวกชั้นหนังสือนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์กันนะคะ เดี๋ยวเราไปทัวร์กันเลย เริ่มจากโซนนี้นะคะโซนนี้จะเป็น โคมไฟนะคะ คือซื้อมาจาก Lazada ทุกคนเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ นี่คือมันจะวางได้สามระดับเลยนะ คือแบบนำเสนอ แต่ว่าแยกส่วนกันนะ นี้จะเป็น โซนปากกานะคะ ทุกคนแล้วก็จะเป็น เทปทั้งหมดเลย คือมีอีกชั้นหนึ่งนะจะบอกให้เดี๋ยวจะนะคะ ปากกาด้วยนะ คือแบบเยอะมากโดยเฉพาะปากกาเมจิกอะ เยอะมากมาก ข้างล่างเบลจะเป็นพวกกระดาษโน้ตนะทุกคน มันจะมีลึกอยู่นี้อีกแล้วก็ เป็นแฟ้มเก็บการ์ดทุกคนรู้จักแฟ้มเก็บการ์ดไหม เป็นของติ่งทั้งนั้นเลยดูสิ แต่ว่าไม่มีตังค์แล้วค่ะ ไม่ได้ซื้อ <laughs> ตรงนี้นะคะก็จะเป็น เทปทั้งหมดแล้วก็เป็นสติกเกอร์นะคะ แล้วก็เป็นการ์ดที่ทำเองนะ ไม่มีอะไรมากเลยคือแบบชั้นนี้น้อยมาก ดูสิ มาถัดมาตรงนี้นะคะ เราไปดูลิ้นชักกันดีกว่า ลิ้นชักแรกนะคะ ทุกคน จะอยู่ทางนี้เลย ลิ้นชักแรกนะคะ เราจะใส่เป็นสติกเกอร์ที่ตกแต่งเฟรมการ์ดตอนนั้นนะคือแบบทำเฟรมการ์ดบ่อยมาก แล้วก็เก็บ นะคะ ทุกคน ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น ปากกาไฮไลท์แล้วก็ปากกาสีทั้งหมดเลยนะคะ ว้าว แล้วก็อันนี้จะเป็นของกระจุกกระจิกทั้งหมดเลยนะคะ เอ้ยเบลว่าเบลลืมจัดตรงนี้แล้วเนี่ย รกมากทุกคน ชั้นบนจะเป็นกรอบรูปนะคะ แล้วก็เป็นต้นไม้ปลอม ไม่รู้ช่วยอะไร จะเอามาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนมาอันนี้ซื้อจาก โมชิโมชิ อันนี้ซื้อจาก บี ทู เอส นะคะทุกคน ชั้นแรกนะคะก็จะเป็นพวก memo tag กระดาษโน้ตทั้งนั้นเลยทุกคนคือเยอะมากกระดาษโน้ตเบลอะ ส่วนอันนี้จะเป็นของติ่งนะคะ ทั้งหมดเลย ที่ได้จากของแถมซื้อของแล้วก็ไปซื้อเขามาเหมือนกันนะคะทุกคน ของแถมอาจจะอัลบั้มแล้วก็อันนี้ ของทั่วไปทั้งนั้นเลยค่ะ ยางมัดผมสติกเกอร์แล้วก็สร้อย ชึบ ตรงนี้จะเป็นแท่นตัดเทปนะคะ ทุกคนเหมือนมันจะพังแล้วด้วย เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ นี่ตรงนี้จะเป็นคอนโดปากกานะคะ เป็นเมจิกนะคะ ปากกาดำ ปากกาตัดเส้น ปากกาทั่วไปที่จะใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะคะ เพราะมันจะไม่ติดแล้ว อันนี้เป็นปากกาไฮไลท์นะคะ มีกรรไกรดินสอแล้วก็เป็นปากกาทั่วไปคือแบบไม่ค่อยได้ใช้จริงๆอันเนี้ย แต่เอามาตั้งโชว์ไว้ คือแบบโต๊ะคือแบบมันจะเล็กๆหน่อยนะคะทุกคน ดูสิ เดี๋ยวจะไปอีกโต๊ะนึงนะคะ เป็นพวกหนังสือนะคะ อันนี้จะเป็นอัลบั้มสองอันเลย แต่เป็นอัลบั้มเปล่านะ แล้วก็เป็นพวกสติกเกอร์ สมุดเล่มเล็กนะคะ อ่า ตรงนี้จะเป็นพวกสมุดจด แล้วก็เป็นสมุดเรียนทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นหนังสือเรียนเบลเรียนปีหนึ่งการบัญชีนะคะทุกคน คือมันมีแค่นี้เลยที่เหลือก็เป็นของกระจุกกระจิกนะคะ จริงมีแค่นี้จริงๆเลย แล้วก็เนี่ยมันจะติดกันส่วนตู้เนี้ยจะไว้ใส่ของเหมือนกันนะคะ มันรกมาก คือโต๊ะเครื่องเขียนเบลอะมีแค่นี้จริงๆทุกคน แบ่งโต๊ะหนึ่งอะไปให้น้องแล้ว คือของเยอะมากที่เขียนคือเหลือแค่เนี้ย จริงๆ เครื่องเขียนของเบลนะคะ คือมันอาจจะโล่งหน่อยเพราะว่าเบลเพิ่งจัดของเสร็จแล้วก็พวกเอผนังอะยังไม่ได้ติดพวกโพสต์อิทรูปอะไรเงี้ย จริงๆ ถ้าติดคือจะรกกว่านี้อีก แล้วของก็คัดแล้วนะคะ เหลือแค่นี้จริงๆ แล้วเดี๋ยวเบลไปทำแยกระหว่างเทปกับปากกาสีนะคะ ปากกาเมจิกอะไรพวกนี้เพราะว่ามันเยอะมาก ไม่อยากให้คลิปมันยาวเดี๋ยวจะทำแยกไปอีกนะคะ ทุกคนก็โต๊ะเครื่องเขียนก็อาจจะเป็นไอเดียให้สำหรับทุกคน เผื่อว่าใครเรียนออนไลน์แล้วมันน่าเบื่ออะไรอย่างนี้ ก็อยากจะให้ทุกคนไปจัดกันนะคะ เผื่อแบบเนี่ยไป search หาใน Pinterest มานะคะทุกคน แต่ของเบลมันเยอะมันทำให้แบบแน่นกันนะทุกคน พื้นที่เขียนหนังสือมันก็เลยจะน้อยแล้วก็จะ ก็ถ้าใครอยากจัดตามก็สามารถจัดตามได้เลยนะคะ หรือว่าจะหาทาง Google Pinterest นะคะ คือเป็นไอเดียได้ดีมากทุกคน เขาตัดจัดกันเต็มเลยนะคะ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย